ดุดันแบบไม่เกรงใจใคร เหรียญ10 บาท เหรียญนี้ของรัชกาลที่ 9 ราคา 20,000 บาท เป็นแบบไหนตาม ไปดู
เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับสวัสดี FC สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูโด่ง Coin ครับผม ช่องครูโด่ง Coin ก็อย่างที่ทราบกันดีอยู่นะครับก็จะเป็นช่องที่นำความรู้เกี่ยวกับเรื่องเหรียญกษาปณ์นะครับนำมาแบ่งปัน ให้ความรู้นะครับแล้วก็ที่สำคัญจะมีการอัปเดตราคาที่มีการซื้อขายกันในกลุ่มนักสะสมนะครับหรือแม้แต่ร้านใหญ่ๆที่มีการประกาศรับซื้อหรือว่าบางครั้งครูโด่งก็จะนำข้อมูลตามตลาดนัดนะครับเข้ามาพูดมาคุยกันด้วยนะครับว่า เหรียญที่ขายในกลุ่มนักสะสมหรือตามตลาดนัดนั้นราคาจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับเพื่อเป็นการแบ่งปันความรู้เราจะได้ทราบข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องเหรียญธนบัตรเนี่ยได้ทั่วถึงนะครับคลิปนี้ EP นี้เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับซึ่งครูโด่งจะมาประกาศตามหารับซื้อเหรียญ10 บาทของในหลวงรัชกาลที่9นะครับเหรียญ10 บาทเหรียญนี้จะเป็นปีพุทธศักราช 2546 อย่างที่บอกนะครับถ้าใครมีสามารถติดต่อมาที่โด SC2375 ซึ่งเป็น LINE ID ก็จะมี QR code ให้สำหรับเพื่อนๆที่บอกว่า ทักเข้ามาแล้ว เพิ่มเพื่อนไม่ได้ครูโด่งแนะนำนะครับอันดับแรกเลยพอ search เข้ามาที่โด่ง SC หรือว่าสแกนเข้ามานะครับพอสแกนเข้ามาเสร็จปุ๊บส่งรูปภาพมาได้เลยนะครับส่งรูปภาพหรือว่าวิดีโอเข้ามาได้เลยนะครับแล้วก็ครูโด่งก็จะมาไล่ตรวจสอบทีละเหรียญทีละท่านนะครับเพราะว่า สมัยก่อนครูโด่งจะรับเป็นเพื่อนใครสแกนมาทักครับทักค่ะครูโด่งรับเป็นเพื่อนทั้งหมดเลยพอรับเป็นเพื่อนทั้งหมด อย่างที่ทราบกันดีอยู่ตอนนี้ครูโด่งเคยแจ้งไปนะครับพอครูโด่งรับเป็นเพื่อนเสร็จงวดนี้แหละส่งลิงก์การพนันส่งลิงก์เว็บไซต์โป๊ส่ง เว็บไซต์เล่นเกมเข้ามาให้โด่งครูโด่งลิงก์เข้าไปนะครับซึ่งทำให้เพื่อนของครูโด่งนี่เต็มเร็วมากๆกว่าจะลบแต่ละท่านกว่าจะลบแต่ละคนที่ส่งเว็บการพนันเข้ามาแต่ละคนแต่ละคนนี่มันหลายขั้นตอนถ้าคนที่เคยลบคลิป ลบเพื่อนจาก ในไลน์นะครับจะทราบกันดีอยู่ว่าลบได้หลายขั้นตอนมากกว่าจะลบ1คนนี่มีอยู่ 4-5 ขั้นตอนเนี่ย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆจะเสนอขายเหรียญนะครับ ส่งรูปภาพพอแอดไลน์เข้ามาเสร็จปุ๊บส่งรูปภาพเข้ามาเลยนะครับหรือว่าวิดีโอเข้ามาเลยเดี๋ยวครูโด่งจะมาไล่ตอบพูดคุยกันทีละคนนะครับ ทำความเข้าใจกันเนาะ อ่ะทีนี้เรามาถึงเหรียญที่ครูโด่ง บอกนะครับว่ารับซื้ออันนี้ครูโด่งรับซื้อสูงถึง 20,000 บาทนะครับเหรียญปี 2546 เนี่ยครูโด่งรับซื้อสูงถึง 20,000 บาท ทุกครั้งก็จะบอกเสมอว่าเหรียญที่มีราคาหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหรือหลักแสน หรือบางเหรียญหลักล้าน ต้องมีความพิเศษของเหรียญเพียงแต่เพื่อนๆพี่ๆน้องบางครั้งก็ต้อง ใช้เขาเรียกว่าการเปิดใจเพื่อรับทราบหรือว่ารับรู้ข้อมูลข่าวสารนะครับหรือว่าใช้คำว่าเรียนรู้ก็ได้เพราะว่าถ้าเกิดเราเปิดใจบางทีโอกาสมันอยู่ที่เราแต่ถ้าเกิดเราปิดใจปุ๊บเฮ้ยไม่มีหรอกเหรียญแบบพวกคุณนะมันไม่มีอยู่หรอกทั้งที่หลายครั้งก็นำเหรียญนั้นเข้ามาโชว์ให้เห็นนะครับ ก็ยังบอกว่าไม่มีเพราะฉะนั้นอยากให้เพื่อนๆพี่น้องเปิดใจนะครับเพราะถ้าเราเปิดใจมันเท่ากับเปิดโอกาสให้กับตัวเองโดยเฉพาะคนที่ขายของตามตลาดนัดเนี่ยอย่างกับหลายๆปีนะครับครูโด่งเคยทำคลิปปี 41 เข้ามา ถ้าใครเก็บเหรียญตอนที่ครูโด่งบอกตอนนั้นที่ราคาอยู่20 บาท30 บาทนะครับตอนนี้กำไรสบายแหละ เพราะฉะนั้นทำความเข้าใจกันเนาะเหรียญที่ครูโด่งมาประกาศรับซื้อนะครับ ด้านหลังเป็นปี 2546 ด้านหลังเป็นปี 2546 นะครับนี่เลยแบบนี้เลยนะครับแต่ด้านหน้า เป็นแบบนี้นะครับไม่ให้เป็นการเสียเวลานี่โดยปกติแล้วเหรียญเราจะเป็นด้านหน้าเป็นแบบนี้นะครับนี่ด้านหน้าเราจะเป็นแบบนี้ ด้านหน้าเป็นเหรียญหมุนเวียนนะครับแต่ว่าเหรียญที่ครูโด่งประกาศรับซื้อ จากเมื่อก่อนนะครับรับซื้อ 10,000 ตอนนี้ให้ 20,000 เลยนะครับถ้าเกิดใครมีนะครับขอเป็นของแท้นะครับเหรียญ10 บาทปี 2546 ด้านหน้าเป็นเหรียญนี่นะครับเหรียญนี้จะเป็นเหรียญจเรทหารบกนะครับนี่วันนี้ก็นำมาให้ชมนะครับขอให้ด้านหลังเป็นแบบนี้ด้านหน้าเป็นแบบนี้นะครับเขาเรียกว่าเหรียญผิดบล็อก เหรียญผิดบล็อกนะครับคาดว่าเหรียญที่ผลิตในปีนี้นะครับหลุดรอดเข้ามาในปีนี้ นี่เพราะฉะนั้นจึงมีโอกาสที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็มีร้านใหญ่ๆประกาศรับซื้ออยู่ด้วยครูโด่งเห็นแล้วก็ด้วยการที่เราเป็นนักสะสมเราก็อยากได้เนาะ แต่ก็ลองดูนะครับเผื่อเป็นความรู้ถึงแม้เราไม่มี ที่มันมีน้อยมันจึงมีราคาสูง ที่มันมีราคาสูงเพราะมันหายากนะครับโอเคนะครับด้านหลังเป็น นี่นะครับ2546 วัดอรุณนะครับส่วนด้านหน้าเป็นจเรทหารบกก็ลองดูนะครับเผื่อใครมีก็สามารถติดต่อมาที่ครูโด่งนะครับสำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขสวัสดีขอบคุณครับ
เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ
언젠가부터였을까 기다림의 끝에 너를 만났고 모든 게 새로 느껴져 Something in my heart 이 맘 전하고 싶어 Then you be my valentine.